บริษัทนี้ทั้งรักและลับเลยนะเนี่ย สวัสดีครับผม Mr. Blue นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวมังงะเรื่องบริษัทนี้มีความรักนะครับเป็นแนวโรแมนติกตลกเป็นผลงานของอาจารย์อาคามารุเอโนโมโตะนะครับซึ่งเคยมีผลงานอย่างฟูมิโนะซังโนบุกุนะนิจิโจและก็เรื่องทาเบโมโนะเคโมโนะนะครับลงนิตยสารมอร์นิ่งนะครับจำนวนเล่มเนี่ยไทยออกมาแล้ว3เล่มนะส่วนญี่ปุ่นออกมาแล้ว8เล่มยังไม่จบนะครับมาในส่วนเรื่องย่อกันเลยดีกว่านะทาเทอิชิทำงานอยู่ฝ่ายบัญชีของบริษัทขนมแห่งหนึ่งเขามีความลับที่ไม่สามารถบอกใครได้นั่นก็คือเรื่องแฟนสาวที่คบกันอยู่มิสยะที่อยู่ฝ่ายวางแผนในบริษัทเดียวกันเรื่องราวความรักในบริษัทที่ทั้งสองต้องปกปิดไม่ให้ใครรู้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหลังอ่านจบนะครับอ่านเพลินๆนะความอายที่ไม่อยากบอกว่าคบกันเรื่องจะเล่าสลับทั้งในบริษัทและตอนที่อยู่บ้านด้วยกันตอนที่บริษัทเนี่ยจะตั้งกฎไว้สารพัดเลยจะไม่คุยกันยกเว้นเรื่องงานต้องไม่สบตากันระหว่างเดินผ่านประมาณนี้นะซึ่งเวลาทั้งสองทำงานด้วยกันเนี่ยก็จะดูเป็นคนกัดกันนะผมก็ใจทาเทอิชินะที่อยากจะแสดงความรักในที่ทำงานแต่ทำไม่ได้เพราะไม่อยากให้เพื่อนพนักงานรู้กับการตอนอยู่บ้าน2 ต่อ 2เนี่ยดูเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันซึ่งต่างจากตอนอยู่บริษัทมากเอาจริงๆเรื่องไม่ได้มีกฎว่าพนักงานห้ามรักกันแค่คู่นี้ไม่อยากให้ใครรู้ว่าคบกันผมเสียดายที่สถานการณ์ภายในเรื่องเนี่ยไม่ได้ทำให้ผมตื่นเต้นเท่าไหร่นะเพราะทั้งสองรักษากฎอย่างดีเลยภรรยาไม่ reaction สีหน้าเขินอายให้เพื่อนพนักงานเห็นจนต้องสงสัยว่าเอ๊ะคบกันอยู่สินะคู่นี้เลยทำให้เรื่องนี้ไม่ได้หวือหวาแต่อ่านแล้วหวานอยู่กับความพยายามของตัวละครถึงเรื่องเนี่ยจะได้เรท18บวกนะแทบไม่มีซีนโป๊เลยหรือว่าจะลุกเล่มหลังๆนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมีฉากหนึ่งผมตลกมากเลยอะตัวละครพูดว่าความรักในบริษัทก็คือการละเล่นนั่นแหละการละเล่นอะไรล่ะในส่วนตัวละครนะครับออกแบบมาโอเคเลยนะสมวัยดีทาเทอิชินะครับภายนอกดูเป็นคนเข้มงวดกับงานบัญชีนะแต่จริงๆดูเป็นพนักงานธรรมดาที่มีความรักนั่นแหละวิสยานะครับนางเอกของเรื่องนะน่ารักมากคิดนู่นคิดนี่กังวลมากไปนะกลัวเรื่องคบกันความแตกผมชอบรุ่นน้องโมริโชโนะนะทำงานอยู่ฝ่ายเดียวกับทาเทอิชิภายนอกดูเงียบๆแต่น้องปกปิดสิ่งที่ชอบอยู่น่ารักดีนะครับชอบสาวแว่นนะในส่วนงานภาพนะครับมาตรฐานนะฉากเขินโรแมนติกวาดออกมาดีๆ reaction ตัวละครน่ารักมากบรรยากาศสถานที่ให้อารมณ์เหมือนอยู่ในบริษัทเลยครับมาในส่วนข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับข้อดีข้อแรกนั่นก็คือทาเทอิชิกับมิสยะคู่นี้ลงตัวและน่ารักดีข้อที่2 moment ในเรื่องกำลังดีนะคะไม่ได้หวานมากอ่านแล้วอมยิ้มนะข้อที่3อ่านได้เพลินๆมีทั้งสถานการณ์ในบริษัทและตอนอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ซึ่งให้ความรู้สึกต่างกันครับข้อเสียนะครับมีอยู่2ข้อด้วยกันนะข้อเสียข้อแรกนั่นก็คือบางตอนอ่านแล้วเบื่อๆนะ ถ้าไม่อินกับโมเมนต์หวานๆของตัวละคร ข้อที่ 2 เสียดายสถานการณ์ในเรื่องไม่สามารถทำให้ผมตื่นเต้นหรือชวนลุ้นได้ครับ มาที่ส่วนตัวเล่มโดยรวมกันเลยดีกว่านะครับ ตัวเล่มโดยรวมเนี่ยทำโดยเซนซูคอมิกนะนี่ในส่วนหน้าปกนะครับ บริษัทนี้มีความรักนะครับ โทนสีแดงเข้ากับปกหลังของตัวละครดีนะ ไทเทอิชิกับมิซึยะนะครับ แต่ตรงฟอนต์ชื่ออาจารย์เนี่ยกับชื่อเรื่องเนี่ย Can you keep a secret นะครับ ฟอนต์ดูเป็นแนวฆาตกรรมไปหน่อยนะ <laughs> นี่ปกหลังนะครับ จะออกโทนแดงหน่อยนะ นี่ไม่ได้นะเผื่อมีคนมาเจอเมื่อกี้เองน่ะ นั่นสิเด้อมาดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับ อีกเนี่ยค่อนข้างกว้างไปหน่อยนะสำหรับผมอ่ะคือมันกว้างจนรู้สึกแบบว่ามันไม่ได้มีอะไรแบบเป็นลวดลายขนาดนั้นนะครับ ปกในก็จะเขียนว่า Can you keep a secret นะครับ ก็คือเป็นชื่อเรื่องภาษาอังกฤษนั่นแหละ ปกหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ เปิดมาก็จะมีชื่อเรื่องนะครับ บริษัทนี้มีความรักนะครับ เอโนโมโตะอาคามารุนะครับ นี่ก็จะเป็นรายชื่อตอนนะ มีทั้งหมด 5 ตอน มีตอนพิเศษ 2 ตอนนะครับ เปิดเรื่องมาก็ชัดเจนเลยนะ เราสองคนมาคบกันไหม แบบปิดเป็นความลับนะครับแล้วก็ปูมาที่ตัวละครไทเทอิชิกับมิซึยะนะครับ เรื่องก็จะดำเนินในบริษัทนะครับ ตอนอยู่ในบริษัทเนี่ยทั้งสองก็คือดูไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่นะ ดูเป็นคู่ที่แบบดูกัดกันเลยอ่ะ นี่นะครับ นี่ใบเสร็จถูกตีกลับมาอีกแล้ว หมายความว่ายังไง ตีหน้าดุใส่นะครับ และตอนแบบว่าพออยู่กัน2ต่อ2ก็แบบทำหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะขอโทษนะที่วันนี้พูดแรงไปหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับคือตัวมิสยะเนี่ยชอบไปอยู่บ้านพระเอกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนในลิฟต์นะครับ ก็พยายามจะไม่แบบสบตากันนะ เดี๋ยวเพื่อนพนักงานก็จะจับผิดได้อะไรอย่างเงี้ย แต่จะมีฉากนี้นะครับอ่ะคนมันไม่เห็นอยู่แล้วแหละว่าเราจับมือกันอ่ะจับมือกันนะครับ เรื่องนี้มันไม่ได้หวานมากเกินไปนะ อยู่ในระดับที่โอเคอ่ะกลางๆอ่ะไม่ได้หวานจนมดขึ้นอะไรขนาดนั้นนะครับ ในส่วนของการแปลนะครับ เรื่องนี้แปลได้มาตรฐานดีนะครับ ไม่ได้มีคำผิดอ่านได้ไหลลื่นนะ ในส่วนของการพิมพ์เนี่ยเซนซูใช้กระดาษถนอมสายตาอยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ แต่กระดาษเนี่ยจะมีความบางไปหน่อยนะ ผมแนะนำว่าอย่าให้โดนสัมผัสน้ำอีกขาดนะ ของค่ายเซนซูเนี่ย เพราะว่าเสี่ยงขาดได้เลยนะ ผมพลาดไปแล้วหน้าหนึ่งนะ เดี๋ยวหาแป๊บนึงมันจะมีหน้าหนึ่ง นี่ไงหน้านี้นะครับ หน้านี้ดูตรงส่วนเนี้ยจะดูกรอบๆไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าโฟกัสเห็นหรือเปล่า เพราะว่าหน้านี้ผมดันทำน้ำหยดใส่ไป ดูไม่เหมือนหน้าอื่นเลยอะถ้าไปจิ้มอะขาดแน่นอนนะ คือขาดเป็นรูแน่นอน อันนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าของเซนซูเนี่ยถึงจะเป็นถนอมสายตานะครับ แต่บางไปหน่อยนะ ในส่วนของคุยกันท้ายเล่มเนี่ยก็อาจารย์คนวาดก็จะมาทักทายนะครับด้วยที่อาจารย์น่ะเขาเคยทำงานที่บริษัทมาก่อนเนี่ยทำให้เรื่องนี้ดูมีความเป็นบริษัทนิดนึงนะคือเรื่องมันให้บรรยากาศบริษัทดีนะครับอาจารย์เขาจะถามกับบก.ว่าจะวาดมาเป็นรูปแบบไหนดีอ่ะแล้วก็เริ่มวาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นสเปซที่เต็งขอบคุณจากคนวาดนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องบริษัทนี้มีความรักนะครับนี่ก็ตัวอย่างเล่มต่อไปนะก็ดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะก็มีฟอนต์คำว่าไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็ next story นะมีเพื่อนร่วมงานรู้นะครับสรุปนะครับถ้าชอบแนวโรแมนติกในที่ทำงานเนี่ยผมแนะนำเลยนะเรื่องนี้หวานกำลังดีเลยที่จริงผมอยากอ่านเรื่อง A s e Two Second นะเป็นแนวความรักในบริษัทเหมือนกันแต่ได้เรื่องนี้ที่ไม่มี LC ในไทยนะครับความลับนี้คือเรื่องพิเศษของเรากับวิศยะเรื่องนี้นะครับผมให้แทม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 8 เต็ม 10นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวมังงะในวันนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue Review กันด้วยนะและก็ฝากนิยายรีวิวเด็กดีด้วยนะครับสวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？